โปรแกรมจิตที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ คือโปรแกรมจิตในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย เพื่อใส่โปรแกรมใหม่ให้สมอง คุณสามารถฟังได้ทุกวัน ทั้งตอนเช้าและก่อนเข้านอน การฟังเป็นประจำจะช่วยเปลี่ยนความเชื่อใหม่ ให้กับจิตใต้สำนึกของคุณ ฟังจนกลายเป็นนิสัยคนมั่งคั่ง เพื่อนำชีวิตคุณไปสู่ความร่ำรวยในโลกแห่งความเป็นจริง ฉันคือพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยอันบริสุทธิ์ ในทุกๆวันและในทุกๆหนทาง ฉันกำลังรวยขึ้นรวยขึ้น ฉันมั่งคั่งมากขึ้นมากขึ้น ฉันประสบความสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆ ในหนทางที่ดีและเป็นบวก ดีต่อสุขภาพและสมบูรณ์แบบในตัวเอง ฉันกำลังเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นในทุกๆวัน ฉันกำลังสร้างชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นแล้วในตอนนี้ ฉันตระหนักในความมั่งคั่งเหลือเฟือของฉันสุดหัวใจ ฉันมีเงินมากพอสำหรับตัวฉันเสมอ ฉันมีความสามารถและจะมีมากขึ้นกว่าที่ฉันเคยคิดเอาไว้ ฉันรู้สึกดีกับเงิน และฉันคู่ควรได้รับเงินเข้ามาในชีวิต ฉันรู้ว่าความมั่งคั่งกำลังหลั่งไหลเข้ามาหาตัวฉัน ฉันเปิดรับการไหลมาของเงินจากทุกทิศทุกทางตลอดเวลา ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเห็นตัวเองเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่ง ที่สนุกกับการเดินทางทุกขณะ และนั่นคือตัวตนของฉัน ฉันเลือกความมั่งคั่งร่ำรวยเสมอ ความเจริญรุ่งเรืองถูกส่งมาจากทุกสิ่งที่ฉันลงมือทำด้วยความรัก ฉันคู่ควรกับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ และสิ่งที่ดีที่สุดกำลังเกิดขึ้นกับฉันแล้วในตอนนี้ ฉันรักความอุดมสมบูรณ์ในทุกรูปแบบ ฉันขอบคุณและซาบซึ้งใจ ในความสะดวกสบาย ความสนุกสนานในชีวิตที่เงินมอบให้กับฉัน ฉันละทิ้งความคิดแง่ลบ และอคติทั้งหลายเกี่ยวกับเงิน ฉันอนุญาตให้ความมั่งคั่งหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของฉัน ฉันร่ำรวย ฉันสุขภาพดี ฉันมีความสุข ฉันเกิดมาเพื่อเป็นความมั่งคั่ง สิ่งนี้คือตัวตนที่แท้จริงของฉัน ทุกสิ่งที่ฉันทำ และทุกสิ่งที่ฉันสร้าง นำฉันไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยที่มั่นคง และความร่ำรวยติดตามฉันไปทุกที่ รายได้ของฉันกำลังเติบโตมากขึ้นในทุกๆวัน เงินเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของฉัน ฉันรักเงิน เงินก็รักฉัน ความร่ำรวยคือเพื่อนรักของฉัน และเงินไม่เคยหายไปจากชีวิตของฉันเลย ฉันได้รับการสนับสนุนจากผู้คนที่รักและศรัทธาในตัวฉัน ฉันได้รับโอกาส ได้รับไอเดียที่จะสร้างรายได้อย่างง่ายๆอยู่เป็นประจำ ฉันร่ำรวยขึ้นอย่างไร้ขีดจำกัด ฉันมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งร่ำรวยอยู่ในจิตใต้สำนึกของฉัน อยู่ในจิตวิญญาณของฉัน ฉันคู่ควรกับความร่ำรวยทุกรูปแบบ ฉันเป็นคนโชคดี ฉันขายดี ฉันเป็นที่รักของผู้คน ฉันอยู่ในจักรวาลแห่งความอุดมสมบูรณ์ ฉันคือความมั่งคั่งร่ำรวย มั่นคง ถาวร ฉันเกิดมาเพื่อสร้างความสมบูรณ์แบบให้กับตัวฉันเอง ฉันร่ำรวยจากการสร้างความสุขให้กับโลกใบนี้ ฉันเข้าใจแล้วว่า ความร่ำรวยที่แท้จริงคืออะไร ความรวยที่แท้จริง คือความสุขกาย ความสบายใจ ความแข็งแรง ความรักที่ดี ความสงบ ความดีงาม และความเมตตาต่อผู้คน ความร่ำรวยคือการมีอิสรภาพที่จะทำอะไรก็ได้อย่างไร้ขีดจำกัด ความร่ำรวยคือความงดงามในชีวิตของฉัน และในชีวิตของทุกๆคน ขอบคุณความอุดมสมบูรณ์ที่จักรวาลมอบให้กับฉัน ขอบคุณความสำเร็จของฉัน ขอบคุณเงินของฉัน ขอบคุณผู้คนที่รักฉัน ขอบคุณที่ทำให้ฉันมีความสุขกับความมั่งคั่งร่ำรวยตลอดเวลา ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ